หนูโดนหลอกอ่ะก็ปล่อยให้เขาหลอกไปลูกไป
อืม
แล้วจะได้มีสติโดนหลอกสักทีก็สติก็จะมานะคะไปค่ะ เราอาจจะต้องโดนหลอกบ้างเพื่อเราจะได้ฉลาดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
คือบางที มีเขาบอกว่าทำไม ไม่ช่วยอะไรเลยคะทำไมไม่ช่วยอะไรเลย
เอาช่วยจนช่วยไม่รู้จะช่วยไงช่วยตามจับโจรช่วยไม่รู้ช่วยยังไงใครจะไปรับผิดชอบความโลภคุณได้
ใช่
ถามจริงๆว่าคุณเป็นคนขี้โลภและใครจะไปรับความผิดชอบความโลภคุณตังก็อยู่ในบัญชีตัวเอง เขาขายของ 1,692 โอนให้โจร800ได้ 5,000 วะ
อืม
แล้วใครจะไปรับผิดชอบความโลภเขาสมมติแม่งโลภ1,000 คนกูต้องรับผิดชอบ1,000 คนเหรอวะ
อืมใช่
หางานการไม่ต้องทำลูกน้องเอาเงินเดือนไหนใช้อ่ะ
อืม
วันๆตามจับแต่โจรอ่ะ ทำยังไงอ่ะรายได้ที่ไหนจ่ายลูกน้อง แล้วคุณโลภเองอ่ะคุณมาถามหาอะไรจากเราเตือนจนปากไอฉีกถึงหูแล้วเนี่ย จับโจรก็จับทำคอนเทนต์เตือนโพสเตือนทุกทาง และโลภเองใช่ไหมโอน800ได้ 5,000 อ่ะโลภเองนี่ รับผิดชอบตัวเองแล้วกัน แล้วแม่งโอน1,000 คนต้องรับผิดชอบ1,000 คนวะเนี่ย
อืม
ใช่ต้องรับผิดชอบเขาบอกใช่ต้องรับผิดชอบพูดอย่างนี้
เออ
โอนให้มิจฉาชีพมาโวยวายกับเพจจริง
เวลา จริงเหรอ เวลาไม่ได้ตังค์ก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
ไหนมันพี่เหรอ
ไม่โทรมาจริงไม่ก็ต้องรับผิดชอบเขาพูดอย่างนี้เขาสั่ง
ให้เรารับผิดชอบถามจริงๆแล้วมันโลภเองอะ
อืม
เขาบอกงี้เอาก็ลูกคุณน่ะเขาพูดอย่างนี้
อ่ะแล้วรูปมันก็ก๊อปปี้ได้อะทำไมไม่เช็คเพจก่อนอะ
ก็ไม่รู้แหละเขาบอกอย่างนี้
ไม่รู้แหละแหม
จริงพวกนี้จริงนะมึงทั้งวันปวดหัว
เดี๋ยวให้มิจฉาชีพเอาลูกคุณไปใช้บ้าง
เออ
อยากให้มึงพวกมึงรับโทรศัพท์บ้างจังเลยอ่ะมึงจะให้มึงได้รู้ประสาทแดกคุยกับลูกค้าคุยกับไม่ใช่ลูกค้าไม่ใช่พวกเนี้ย
แล้วให้เราไปรับผิดชอบ
ไม่ชนะมันอ่ะพูดบางคนจะยอมบางคนก็ยอมเข้าใจ
ตัวเองโลภเองเนาะ
บางคนเข้าใจบางคนไม่ยอมก็ไม่ยอม
เออ หนูถามจริงๆว่าโลภเองอะ
อืม
ให้หนูอะรับผิดชอบเงินที่โอนให้โจร
บางทีคนถูกไปว่าทักแชทมานะคะแม่ตั๊กได้รางวัลจากแม่ตั๊ก
ทักแชทมาคะได้รางวัลโอน600ได้ 6,000 โอน500ได้ 5,000 เชื่อได้ยังไงวะ
อันนี้มิ้นท์ก็ข้างล่างขอบคุณค่ะ
จะมีเหรออย่างนี้
จะรีบโอนค่ะโอ้โหเรียบร้อยไปบล็อกไม่ทันด้วย
<laughs> เอาจริง
น่าจะโอนเร็ว
มันเป็นไปไม่ได้นะพูดถึง
เออ เอาจริงๆนะตังแม่งก็อยู่ในบัญชีตัวเองอะ โอนเพราะเธอโลภอะทำไมไม่ยอมรับความผิดตัวเองอะ แล้วมาโยนขี้ให้เราเนี่ยนะ เราที่ทั้งเสียหายโดนดอกด่าฟรีทั้งโดนเอาโปรไฟล์ไปใช้เสร็จต้องรับคือเนื้อไม่ได้กินอะกินขี้อะ เออกล่องสุ่มไม่มีค่ะ ไปค่ะกล่องสุ่มที่อื่นค่ะ
ตัวตังไม่มี
ของสุข
เออ นี่ให้กินขี้เนื้อไม่ได้กินให้กินขี้โดนด่าฟรีรูปก็ไปใช้ฟรีโดนด่าก็โดนด่าฟรีเตือนแล้วก็เตือนอีกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวใครที่บอกว่าให้ฉันรับผิดชอบเนี่ยเจอกูรอบเนี้ย
อืม
ขึ้นหน้าประจานบอกอีโลก
จัดหนักเลยนะแม่
เออ เหนื่อยใจ มีอะไรไหม
ไม่ถามว่ามีอะไรอีกไหมไม่มีอะไรอีกไหม
ไม่ต้องรับผิดชอบถูกแล้วแต่อย่าด่าเขารู้ไหมว่าวันหนึ่งอะโดนด่าฟรีเท่าไหร่
ไม่ใช่จะมีอะไรไหม ตีความหมายผิดอีกก็ตีความหมายผิดเลย
เป็นพันมาเป็นพัน
จะสื่อสารอะ
รู้ไหมว่าวันหนึ่งอะโดนด่าฟรีเท่าไหร่โดนด่าฟรีไม่เท่าไหร่ไปโพสต์ว่าอีตักขี้โกง
อืมเออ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 
เออใช่ใช่ใช่
รู้หรือเปล่าว่าตักเจออะไรบ้าง โดนด่าฟรีไม่เท่าไหร่โพสต์แชร์เพจตักไปบอกอีตักขี้โกง
เออ
อืม
รูปอีตักขี้โกง
ใช่
ดะแช่งแช่งให้แอดมิน
แต่กูแต่มูกับพอ
แช่งแอดมินตายผู้จัดการมึงมาเล่า
แช่ง ให้ค่ะ บอกว่า
มาเล่าว่าวันหนึ่งเราโดนด่าเรื่องอะไรบ้าง
แช่ง บอกว่าแอดมินมีใครเป็นอะไรบ้างไหมคะพอดีว่าไปเขาบอกว่าเขาเชื่อสายมูเขาไปแช่งแช่งเราทั้งที่เขาน่ะผิดนะที่ว่าโอนไปให้โจรแต่เขาก็แช่งเราแช่งใช่แช่งให้เราตายให้ลูกแขกของตายให้ครอบครัวไม่
แช่งให้พวกเราตายให้รถแหกโค้งตาย จริงให้ครอบครัวตายจริง
ให้ครอบ ใช่
แต่โอนให้โจรนะใช่แต่แช่งตักกับแอดมิน
ไม่ได้หยุดแค่วันเดียวนะคะเราพยายามอธิบายแล้ววันต่อไปยังบอกว่ามีใครตายหรือยังคะมีใครเป็นอะไรหรือยังคะเออบ้ามาก
โอ้มันบ้าเนาะ พวกนี้
ปวดหัวมากอย่างนี้
ทั้งที่ตัวเองโลภอ่ะคือคนประเภทนี้ไม่เคยมองเห็นความผิดตัวเองเลยแต่โยนขี้โยนความรับผิดชอบให้คนอื่น
ใช่ ใช่ อืม
แช่งแอดมินตายเนี่ยมันฟ้องเลยนะบอกเลย
อืม
ใช้คำพูดไม่ดีแชร์ไปบอกอีตักขี้โกงอย่างเงี้ยเอากูไม่รู้เรื่องอะไรแจกก็แจกจริง
ใช่ เราไลฟ์สดอย่างเงี้ยเราไลฟ์สดแบบเนี้ยแชร์ไลฟ์เราไปว่าเราเนี่ยขี้โกงอย่าไปหลงเชื่อ
ใช่
อืม
งงไหมทำบุญสร้างภาพ
อ่า
มึงโกงมึงถึงได้รวย
เออเออนี่บ่อยนี่บ่อย
เออ
บ่อย อีตักทำบุญสร้างภาพโกงเงินหน้าไลฟ์ 600 ได้
ใน TikTok ใน TikTok ด้วย ใน TikTok ด้วย
6,000 อีตักถึงได้รวย
อ่า อ่าใช่
ใน TikTok ด้วย
ทำแบบนี้แหละถึงรวยอย่างเงี้ย
ทำแบบนี้แหละมึงถึงรวย
อืม
แล้วมึงไม่เห็นเหรอที่กูยืนไลฟ์หลังขดหลังแข็งในยืนไลฟ์ขายของก็ตัวแทนอยู่เนี่ยมึงเห็นหรือเปล่า
อืม นี่ ยืนตั้งนานยังไม่ได้นั่งเลยน่ะ
ยืนเนี่ย2 ชั่วโมงอะเนี่ย